คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าไหม ทั้งที่ตลอดวันไม่ได้ทำอะไรหนักหนา เพียงเพราะในหัวมีเทปเก่า ๆ ที่วนซ้ำ ฉายซ้ำความผิดพลาดในอดีต และความกลัวในอนาคตอยู่ตลอดเวลา
วันนี้ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในกะโหลกศีรษะของคุณเอง และวิธีปิดสวิตช์มันง่ายกว่าที่คุณคิดมากนัก
กลุ่มอาการนักเดินทางข้ามเวลาโดยไม่ตั้งใจ
เรามาเริ่มกันที่ตัวละครชื่อต้อม ต้อมชายหนุ่มวัย 24 ปี ซึ่งเป็นตัวอย่างของคนรุ่นที่คิดเยอะแต่ลงมือทำน้อย ปัญหาของต้อมไม่ใช่ความยากจนหรือความหิวโหย แต่เป็นจิตใจของเขาที่อยู่ในภาวะ "พายุหมุน" ตลอดเวลา เขาเป็นเหยื่อของกลไกทางจิตวิทยาที่ผมเรียกว่า นักเดินทางข้ามเวลาเชิงลบ ตอนกินข้าว หัวของเขาใช้ชีวิตอยู่ในอดีต พร้อมความรู้สึกผิดจากความผิดพลาดเก่าๆ พอถึงเวลานอน สมองเขาก็พุ่งไปอนาคต เพื่อสร้างภาพความล้มเหลวที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริง ผลก็คือ ต้อมไม่เคยได้ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นที่เดียวที่ชีวิตกำลังดำเนินอยู่ เขาเหนื่อยล้า นอนไม่หลับ และลืมวิธียิ้มอย่างเป็นธรรมชาติไปแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องของต้อมคนเดียว แต่เป็นโรคระบาดของสังคมยุคใหม่ ที่ซึ่งข้อมูลที่มากเกินไปทำให้สมองเกิดภาวะเป็นพิษ
เราแบกรับภาระที่มองไม่เห็น ไม่ใช่บนบ่า แต่หนักอึ้งอยู่บนระบบประสาท ตามกฎเกณฑ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อแก้วน้ำเต็มแล้ว ไม่ว่าคุณจะเทอะไรลงไปอีก มันก็จะล้นออกมา
ต้อมตัดสินใจออกค้นหาวิธีรักษาอาการสมองทำงานหนักเกินของตนเอง 2. การทดลองแก้วน้ำและกลลวงของสมอง ต้อมเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลเพื่อพบกับชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นนักจิตวิทยาที่เก่งกาจแต่เลือกที่จะใช้ชีวิตสันโดษ แทนที่จะให้ยาหรือหนังสือหนาๆแก่ต้อม ชายชรากลับให้โจทย์ที่แปลกประหลาดแก่เขา
ชายชราเทน้ำใส่แก้วจนเต็มปริ่มปาก แล้วขอให้ต้อมเดินวนรอบลานบ้าน โดยห้ามทำน้ำหกแม้แต่หยดเดียว
หากคุณคิดว่านี่คือการออกกำลังกายแขนขา คุณเข้าใจผิดอย่างมากเกี่ยวกับแก่นแท้ของสมาธิ ต้อมเริ่มเดิน และนี่คือจุดที่ความมหัศจรรย์ของกลไกทางชีววิทยาเริ่มทำงาน
ทั้งจิตใจ สายตา และกล้ามเนื้อทุกส่วนของเขา มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเดียวเท่านั้น คือรักษาความสมดุลของผิวน้ำ เขาเดินครบรอบและกลับมาโดยที่แก้วน้ำยังคงเดิม ไม่พร่องไปแม้แต่มิลลิเมตรเดียว ชายชราส่งยิ้มแล้วถามคำถามที่เปิดปัญญาว่า ตอนที่เดินเมื่อครู่นี้ เจ้าได้ยินเสียงนกร้องหรือเสียงลมพัดไหม
ต้อมตอบด้วยความงุนงง ไม่ครับ ผมมัวแต่จ้องแก้วน้ำเลย ไม่เห็นหรือได้ยินอะไรเลย
ชายชราถามต่อ แล้วตอนนั้นเจ้าได้นึกถึงความล้มเหลวในอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้บ้างไหม คำตอบก็ยังคงเป็นไม่ เพราะสมองของต้อมในขณะนั้นไม่เหลือพื้นที่ว่างสำหรับเรื่องเหล่านั้นอีกแล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งยูเรกาของเรื่อง ความสงบจะเกิดขึ้นเมื่อคุณดึงพลังงานทั้งหมดจากอดีตและอนาคต เพื่อมาทุ่มเทให้กับเดี๋ยวนี้ 3. ถอดรหัสกลไก ทำไมการจดจ่อจึงเป็นยาแก้ปวด หลายคนเข้าใจผิดว่าเพื่อให้ใจสงบ เราต้องพยายามทำให้จิตใจว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง แต่ในความเป็นจริง การพยายามไม่คิดอะไรเลย คือความประเภทที่เหนื่อยล้าที่สุด เคล็ดลับของชายชราไม่ใช่การกำจัดความคิด แต่คือการเปลี่ยนทิศทางความสนใจไปยังเป้าหมายเฉพาะเจาะจงในปัจจุบัน เมื่อต้อมจดจ่ออยู่กับแก้วน้ำ สมองของเขาก็กระตุ้นภาวะการไหลลื่น flow state ในสภาวะนี้ความกลัวไม่สามารถอยู่ได้ เพราะความกลัวต้องอาศัยเวลา อนาคต เพื่อมาข่มขู่คุณเสมอ หากคุณกำลังยุ่งกับประคองแก้วน้ำไม่ให้หกในเสี้ยววินาทีนี้ คุณก็ไม่มีเวลาว่างพอที่จะกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของวันพรุ่งนี้ ความสงบไม่ได้เป็นสถานที่ให้ค้นหา แต่เป็นผลลัพธ์ของการที่คุณยึดเหนี่ยวจิตใจไว้กับสิ่งที่กำลังทำอยู่
เหมือนเวลาที่คุณกำลังเล่นเกมที่ตื่นเต้น หรือซ่อมแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ คุณก็ไม่มีเวลามาซึมเศร้าใช่ไหม
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมช่างฝีมือหรืองานศิลปิน จึงมักมีท่าทีที่สงบเยือกเย็นมากเมื่อพวกเขาทำงาน
พวกเขากำลังทำสมาธิไม่ใช่บนเบาะนั่ง แต่เป็นการทำสมาธิในการกระทำแก้วน้ำเป็นเพียงเครื่องมือ จุดประสงค์หลักคือการบังคับให้สมองออกจากโหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติ และกลับมาควบคุมตัวเอง
4. การประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติ การถือแก้วน้ำของคุณเอง แล้วบทเรียนสำหรับพวกเราผู้ที่ไม่ได้ใช้ชีวิตบนภูเขา และต้องเผชิญกับกำหนดส่งงาน Deadline คืออะไร
ให้ถือว่างานทุกอย่างที่คุณทำในแต่ละวันคือแก้วน้ำเต็มแก้วที่ต้องยกไปอย่างระมัดระวัง เมื่อคุณล้างจานจงล้างจานและรู้สึกถึงสายน้ำอย่าล้างจานโดยที่หัวกำลังคิดถึงอีเมลของเจ้านาย
เมื่อคุณเล่นกับลูกๆ หรือนั่งอยู่กับครอบครัว จงวางโทรศัพท์ลง และถือว่ามันคือช่วงเวลาเดียวที่ดำรงอยู่ การเสียสมาธิคือหัวขโมย มันขโมยคุณภาพชีวิตของคุณทีละน้อย มีคำกล่าวที่ดีมากว่า ความสงบไม่ใช่แค่ความรู้สึกสบายใจ แต่มันคือพลังอำนาจชนิดหนึ่ง เมื่อจิตใจของคุณนิ่งสงบเหมือนผิวน้ำในแก้ว คุณจึงจะสามารถสะท้อนโลกออกมาอย่างชัดเจนที่สุด อย่าพยายามต่อสู้กับความคิดเชิงลบ เพียงแค่เฝ้าสังเกตพวกมัน แล้วหันกลับไปสนใจแก้วน้ำของคุณ คุณไม่สามารถควบคุมพายุข้างนอกได้ แต่คุณสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ว่าจะเปิดหน้าต่างให้ลมพัดเข้ามาหรือไม่ จงจำไว้ว่า อดีตคือเช็คที่ยกเลิกไปแล้ว อนาคตคือตั๋วเงินกู้ มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นเงินสดให้คุณใช้จ่ายได้ในทันที
4. บทสรุปสั้นๆ จดจำง่าย เข้าใจง่าย ชีวิตสมัยใหม่ พยายามผลักดันเพื่อให้แก้วน้ำในใจคุณหกอยู่เสมอ แต่สิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะรักษาสมดีไว้ หรือปล่อยให้มันกระฉอกกระเซ็นวุ่นวายนั้น อยู่ในมือของผู้ถือแก้ว ก็คือตัวคุณเอง
อย่าตามหาความสงบสุขในสถานที่ที่ห่างไกล เพราะมันอยู่ในการหายใจและก้าวเดินของคุณในขณะนี้ ลองฝึกฝนการออกกำลังกายแก้วน้ำนี้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า ทำงานอะไรจงรับรู้ในสิ่งนั้น และสังเกตการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของคุณ
หากคุณเห็นว่าวิดีโอนี้ช่วยให้หัวของคุณเบาลงไปได้หลายกิโลกรัมแห่งความกดดัน โปรดกดปุ่มติดตามช่องได้เลย
เราจะกลับมาพร้อมเนื้อหาที่ช่วยยกระดับระบบปฏิบัติการทางความคิดของคุณให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ขอให้ทุกคนรักษาน้ำในแก้วของตัวเองให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบเสมอ แล้วพบกันในวิดีโอที่น่าสนใจถัดไปครับ